Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้คนแรมทางสิพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเล่นภูผาม่านนะครับเพราะว่าช่วงหลังนี่ได้ยินคนเว้าถึงหลายหลายจังมันเพิ่นมีหยังดีทั้งครับก็เลยสิพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเล่นลองเบิ่งนะครับ การเดินทางไปภูผาม่านนะครับใส่เส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201นะครับ201วังสะพุงชุมแพนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่สวยงามมากนะครับเป็นเส้นทางที่เลียบเลาะไปตามทุ่งนาป่าเขา เลียบไปตามภูกระดึงภูผาม่านนะครับถ้าเฮามาจากวังสะพุงนะครับเฮาขับรถตรงมาเรื่อยๆครับ เลยผานกเขาทางเขาภูกระดึงนะครับที่เฮาเห็นอยู่นี่คือผานกเขานะครับที่งามๆมีเมฆคลอเคลียอยู่นี่ครับ ผ่านผานกเขาแล้วครับ พาอุทยานแห่งชาติภูผาม่านไปจักหน้อยนะครับกะสิเป็นสี่แยกไฟแดงทางเลี้ยวเขาอำเภอภูผาม่านนะครับถ้าเฮามาจากวังสะพุงทางเลี้ยวก็สิอยู่ทางขวามือครับ แต่ถ้าเฮามาจากอำเภอชุมแพครับมาจากแยกชุมแพลมสักบ่ไกลนะครับประมาณ10กิโลครับก็สิถึงสี่แยกไฟแดงที่เว้านี่แหละครับเฮาก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ มีป้ายบอกชัดเจนนะครับเทิงป้ายสีน้ำเงินบอกแหล่งท่องเที่ยวเทิงป้ายสีขาวบอกอำเภอนะครับเฮาเลี้ยวเข้าไปยังตัวอำเภอภูผาม่านเลยนะครับนี่ครับเฮาเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับเฮามาจากชุมแพเลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ10กิโลเท่านั้นเองครับก็สิเป็นตัวอำเภอซึ่งเป็นอำเภอน้อยๆเงียบๆสงบๆนะครับ ตรงของอำเภอไปเรื่อยๆจนถึงวัดทั้งหน้านี่ครับวัดทากระบือเฮาก็เลี้ยวขวาหักศอก เลียบไปตามกำแพงวัดครับ เพื่อไปยังโตภูหน่วยที่เอิ้นว่าภูผาม่านที่อยู่ทางหน้าที่เฮาเห็นนี่ครับ นะครับเฮาตรงเข้าไปเรื่อยๆบ่ไกลนะครับ จากแยกวัดเข้ามากับประมาณจักกิโลเศษๆแค่นั้นเองนะครับก็สิเป็นเต็มไปด้วยโรงแรมรีสอร์ทหลายหลายครับจักว่าคาเฟ่จักว่ารีสอร์ท จักมันหลายกระดอกกระเดือนะครับงึดคือกันนะครับว่าคือหลายคักแท้แต่พอสอบถามปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวมาหลายนะครับ นักท่องเที่ยวต่างประเทศพร้อมไหมครับ จักเพิ่นมาได้จั่งใดเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งไปพิสูจน์เบิ่งนะครับ แต่ว่ามาเมื่อยๆนะครับ ก็เลยสิพาท่านผู้ชม แวะกินข้าวกินน้ำซะก่อนนะครับ ที่ภูผาม่านฮิลเนี่ยครับ เพิ่นเป็นเทิงคาเฟ่ร้านอาหาร เป็นเทิงรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเฮาเห็นรถจอดหลายๆเฮาลองแวะเบิ่งนำเพิ่นซะก่อนว่า มันต้องมีหยังดีๆล่ะรถจอดหลายๆนี่ครับ เดี๋ยวเฮาแวะเข้าไปกินข้าวกินน้ำลองเบิ่งครับหม่องจอดรถก็บ่มีบาดนี้บ่มีหม่องจอดก็สิจอดมันตรงทางเข้าเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ จอดรถปั๊บนะครับ ครอบครัวคนแรมทางนะครับ คุณยายสายคาเฟ่ทั้งหลายนะครับ โดดรถย้วยลงมาชักภาพอย่างใหญ่เลยครับผม พากันถ่ายรูปเอาตาตายเป็นนะครับ จนเจ้าของรีสอร์ทเพิ่นมาย่องตัว ว่าคุณแม่มีแต่คนสวยๆ ขออนุญาตเอาไปลงหน้าเพจร้านในเด้อพะนะโอ้ยพากันยิ้มจนหน้าบานปานกระด้งครับ กินบ่กินข้าวกินน้ำก็ได้ผู้ละคือนะครับ จัดร้านงามอีหลีนะครับ จัดร้านงามงามเฮ็ดเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นส่วนโตนะครับ ส่วนโตโต๊ะไผโต๊ะมันเข้ามานี่เหลืออยู่แค่2โต๊ะนะครับนี่สองซุ้มที่เราเห็นซ้ายมือนี่ครับ ที่เหลือเต็มหมดครับ เต็มไปหมดมีฝรั่งอยู่หลายคนพร้อมนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นที่แรกก็บ่เห็นไผถ่ายรูปนะครับพ่อครอบครัวคนแรมทางเขามาตอนละครับเขาเจ้าก็สิมันมีหมู่คือก็ออกมาถ่ายรูปนำฝรั่งก็ออกมาถ่ายรูปคือกันครับคนหลายปานนี้ชื่อว่ากับข้าวสิมาคือสิอีกดนครับ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับย่างเมื่อยแล้วก็มานั่งถ่ากับข้าวครับท่านผู้ชมครับนั่งถ่ากับข้าวก็ถ่ายรูปอ้อมๆให้เบิ่งคุณยายสายคาเฟ่เพิ่นบ่ทันเมื่อยเพิ่นก็ยังถ่ายกุ๊บของเพิ่นอยู่ครับท่านผู้ชมว่าแม่นสิเมื่อยบ่เป็นติคันดอกครับท่านผู้ชมคุณยายสายคาเฟ่ทั้งหลายครับเพิ่นก็เมื่อยเป็นอยู่จ้ะครับ กลับมานั่งเซามีแฮงก็เป็นครับพุ่นน่ะโบกมือหย่อยๆครับ จักคักบ่คักครับท่านผู้ชมถ่ายรูปเอาซะจนแขกคนเพิ่นกินข้าวอิ่มเพิ่นหนีหมดครับก็ลองเบิ่งกันแล้วนะครับ จะพากันกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้พา ท่านผู้ชมเดินทางต่อคือกันนั่นล่ะครับบัดนี้ก็ได้ จุดหมายต่อไปที่สิพาท่านผู้ชมแวะเบิ่งนะครับคือถ้ำค้างคาวนะครับซึ่งภาษาอีสานเอิ้นว่าอีเกียหรืออีเจียนะครับกอไก่หรือจอจานแล้วแต่พื้นที่นะครับซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับที่ทำการอบต.ภูผาม่านนะครับเพิ่นก็สิจัดสถานที่ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาเช็คอินนะครับมีรูปปั้นต่างๆนะครับรูปปั้นถ้ำรูปปั้นภูผาม่านรูปปั้นอีเกียหรืออีเจีย นะครับให้นักท่องเที่ยวมาเช็คอินนะครับ อีเจียที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับสิเป็นอีเจีย พันธุ์เล็กนะครับ เขาเอิ่นว่าพันธุ์ปากย่นนะครับซึ่งเป็นพันธุ์เดียวเนี่ยแหละครับในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็สิเป็นพันธุ์เดียวกันเนี่ยแหละครับเป็นอีเจียตัวน้อยๆนะครับ ที่อยู่ทั่วไปในตามถ้ำตามผานะครับ ซึ่งอีเจียนี่สิเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับถ้าบ่อุดมสมบูรณ์อีหลีพอเขากินแมลงครับ ถ้าบ่อุดมสมบูรณ์บ่มีแมลงให้เขากินอีหลีเขาก็อยู่บ่ได้เขาก็ตายหรืออพยพหนีครับแสดงว่าบริเวณแถวนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับปากปล่องถ้ำที่เฮาเหลียวเห็นเนี่ยครับเพิ่นบอกว่าคือถ้ำอีเจียครับ ก็งงอยู่คือกันว่าเขามาอยู่ในนี่เป็นหลายๆล้านโตเขาคืออยู่ได้เขาคือบ่เหม็นนะครับ เพราะว่าขี้อีเจียเนี่ยมันเหม็นอีหลีเด้อครับถ้าท่านผู้ชมผู้ใดเคยเข้าถ้ำที่มีอีเจียอยู่นี่สิสัมผัสกลิ่นได้ครับภาษาอีสานเอิ้นว่าแหยบๆนะครับอย่างรุนแรงเลยครับ หรือว่าดังมันพิเศษบ่มันจังอยู่นำกันได้ครับที่คนอีสานเอิ้นว่าเจียดังวีกดังสอยๆนั่นบ่มันเลยอยู่ได้ครับท่านผู้ชมครับ ในบริเวณนี้เพิ่นก็มีการจำลองเฮียนไทบ้านนะครับหรือเฮือนอีสานโบราณนะครับไว้ให้คนได้เบิ่งได้แยงพร้อมครับเป็นเฮือนมุงไผ่หญ้าแบบสมัยโบราณนะครับอยู่ด้านหน้าถ้ำอีเจียนี่แหละครับเป็นเฮือนมุงไผ่หญ้ามีชานบ้านนะครับแต่ซุมื้อบ่มีแล้วล่ะครับมีแต่อยู่ในรูปครับผม คนแรมทางมักป้ายของน้ำเพิ่นนี่มาครับเป็นรูปมนุษย์ค้างคาวผู้หญิงผู้ชายนี่แหมโอ้ไอเดียดีครับ คุณยายสายคาเฟ่ทั้งหลายก็บ่สนใจหยังล่ะครับถ่ายรูปอย่างเดียวครับ ไปแต่ละหม่องบ่แม่นถ่ายรูปเป็นร้อยเด้อครับถ่ายเป็นพันครับ ถ้าเป็นกล้องฟิล์มแบบสมัยเก่านี่โอ้ยถูกตายครับผมถูกตายนะครับนี่ดีแต่ว่ากล้องสมัยซุมื้อเป็นกล้องดิจิตัลนะครับ ถ้าอัดมาติดฝาบ้านคือว่านั่นคือสิได้เฮือนหลายหลังอยู่ครับผม เวลาที่แนะนำให้มาเบิ่งอีเจียนะครับก็คือเวลาหัวแลงพอพุ่มพูเนี่ยครับประมาณ6โมงฮอดทุ่มเนี่ยครับพอเวลานั้นอีเจียหลายๆล้านโตเนี่ยมันสิออกจากถ้ำมาหากินพร้อมกันครับเป็นทออูดลูดออกมาพิวไหวไปยาวเป็น10กิโลพุ่นครับท่านผู้ชมครับตัดกับแสงสว่างตอนตะเวนตกดินแล้วใหม่ๆเนี่ยครับมันสิเป็นความงดงามนะครับแสงสว่างก็ยังสิพ่อจ้าๆอยู่จักหน่อยนะครับอันนี้ก็สิเป็นลำแสงสีดำนะครับพิวไหวไปโอ้ยงามปานภาพวาดครับ คนแรมทางเองก็เคยเห็นเทื่อนึงเมื่อหลายสิบปีที่แล้วครับพุ่นอยู่ถ้ำลอดแม่ฮ่องสอนพุ่นครับ ท่านผู้ชมผู้ใด มีโอกาสก็ลองแวะมาเบิ่งเด้อครับเด้อ คุณยายสายคาเฟ่เพิ่นถ่ายรูปเมื่อยแล้วก็สิได้หาหม่องให้เพิ่นนั่งกินน้ำกินท่าล่ะครับบัดนี้ ก็เลยพากันมาแวะอยู่นี่ครับผมเป็นคาเฟ่โรงแรมรีสอร์ทคือกันนะครับชื่อว่าบ้านผาสุกครับผม อยู่ด้านหน้าของหน้าผาภูผาม่านเลยครับเพิ่นจัดร้านงามๆครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งนำกันครับ ด้านหน้าบริเวณทางเข้าที่ย่างผ่านมาวังหันนะครับสิเป็นคาเฟ่แล้วก็สิเป็น สวนสัตว์เล็กๆนะครับที่มีนกหนูปูปีกทั้งหลายนะครับเพิ่นมาจัดแสดงไว้ให้ลูกให้หลานให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับแต่ผมเห็นคนหลายนะครับก็เลยบ่อยากไปถ่ายรูปรบกวนเพิ่นนะครับก็เลยย่างเลยเข้ามานะครับพาท่านผู้ชมมาชมวิวทิวทัศน์ภายในนะครับ บริเวณรีสอร์ทของเพิ่นนะครับซึ่งเพิ่นจัดมุมต่างๆไว้ให้เช็คอินให้ถ่ายรูปนะครับมีแต่หม่องงามๆนะครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับเด้อ เท่าที่เห็นคาเฟ่รีสอร์ทในภูผาม่านนี่ครับ มีแต่หม่องงามๆครับ วิวดีๆ บรรยากาศดีๆ ที่สำคัญนะครับ บ่พลุ่งพล่านเลยครับ ภูผาม่านเนี่ยเป็นอำเภอน้อยๆนะครับ ที่ยังดำรงวิถีชีวิตแบบไทบ้านนะครับ มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีนะครับ การค้าการขายก็บ่เป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ยังเป็นแบบบ้านๆอยู่นะครับ เงียบสงบมากครับ น่ามาพัก น่ามาเที่ยวนะครับ ที่ภูผาม่านนี่ครับ โรงแรมรีสอร์ทก็สวยๆงามๆ อาหารการกินก็แซ่บนะครับ อาหารการกินก็แซ่บ แต่อาจสิบ่หลายร้านนะครับ มีบ่หลายร้าน คุณยายสายคาเฟ่นะครับ บ่หมดแฮงเป็นครับ ยังพากันเก็บภาพอย่างใหญ่อยู่ครับ พู้น เห็นกล้องบ่ได้นะครับ มาสัมผัสบรรยากาศเบิ่งแล้วก็บ่แปลกใจนะครับ ว่านักท่องเที่ยวหลังๆมานี่เป็นหยังคือมักมาภูผาม่านนะครับ รวมถึงชาวยุโรปพร้อมเลยครับ พอมาเบิ่งแล้วมันสงบเงียบอีหลีนะครับ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนแบบสโลว์ไลฟ์นะครับ ภูผาม่านก็เป็นอีกหม่องหนึ่งที่มีเสน่ห์นะครับ ที่อยากแนะนำเป็นทางเลือกไว้ให้กับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อไว้แวะพักหรือเป็นจุดหมายปลายทางในโอกาสต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ไว้ที่ภูผาม่านบ้านผาสุกนี่แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ท่านผู้ชมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ